มาต่อนกคอแลงครับ เขาอยู่ หลังจากสู้กันมาเป็นชั่วโมงอะ ไว้เขารถเขาเต้ก็เต้นไปเต้นมาอยู่เทิงพุ้นละ มันสิเหยียบไปแต่บ่ มันเหนียวมาหยาบกว่าเราก็เรียกแต่บัดนี้ โอ้ นกต่อขันหาเป็นชั่วโมง บัดเขา เขาลู่เขาโลด คู่หานกต่อ ไปเต้นอยู่เทิงพุ้นน่ะ เดี๋ยวมาลุ้นเหมือนกันนำกันเนาะครับเนาะ จักสิเหยียบบ่เหยียบ แล้วก็ขันเข้าไปแล้วเต้นคือเหยียบเลยตัว คือมันสิหลงเหยียบอยู่ซะเด้ เดี๋ยวรอลุ้นมันก่อน เนี่ย ใส่ตัวน้อยๆนะ อยู่กลางทุ่งนา เอาบักน้อยภูธรออกมาครับ เจ้าน้อยภูธรออกมา ขันเทิงขันโยนเทิงเรียกหา เทิงขันโยนเทิงเรียกหา โอ้ ผลสุดท้าย ขามตีตะไลขามไปขามมา อดบ่ได้เข้าเลย ไว้เข้าห้องตัวเลยแหม สองตัวบินผ่านไปพุ้นน่ะ <coughs> มาจับอยู่ข้างนี้แล้ว มาจับอยู่ข้างนี้แล้ว สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งเข้าได้หายว่าต้องออกอยู่นั่น มันสิไปจกลูกต่อบ่ คือมันสิไปเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวทั้งพี่บินมาคู่นี่เพีย สองตัวบินมาคู่อยู่ต้นพี่ แต่ตัวเขาหาลูกต่อก็ยังอยู่นำกันอยู่ ลุ้นเหมือนกันคอแลงเนาะครับเนาะ จะหมานให้ ที่ลังเขาเขาแล้วละ คือบ่เห็นเป็นจั่งใด แต่เด็กคือเงียบ <coughs> เขาหากันคู่ใส่กันสักพักหนึ่งอยู่ได้ เจ็ดสาวแปดสาวอยู่ มันเงียบไปแล้วเนี่ย แต่ผมบ่โดดลง เห็นแต่โดดขึ้นเทิงๆ มัน คือมันออกไปแล้ว หลุดมาก่อน เนี่ย บ่ทันเหยียบดอก นกต่อขันอยู่ แต่นั่นเข้าไป เข้าไปแล้วคู่ด้วยกันไปนั่งเฝ้าได้บัดนี้ เอา คันมันติดให้จักก็จะมีสิทธิ์เหยียบอยู่ ที่แรกคู่อยู่แล้ว ที่แรกน่ะ มีแต่นกต่อขันบัดนี้ ไปใส่บ่มิดจริงๆ บัดนี้ <coughs> โอ้ ที่แรกเป็นตาเหยียบ ที่แรกอะ เอาไปตั้งตัวตะคู่ด้วยกัน เจ็ดสาวแปดสาวสู้กันอยู่ครับ ว่าสิเหยียบแต่ที่แรกพุ้นละ นี่ไปเห็นแต่โดดไวขึ้นเทิงหมด คือไปนั่งเฝ้าตัวบัดนี้ เขาอีกต้นแล้ว เขาอีกต้นแล้ว เขาไม่เรารอบสองน่ะ นี่มันตัวเก่า เอาคู่อีกแล้ว คู่กันอีกแล้ว <coughs> เอา ลงเหยียบไปจักเทื่อดู คือมันลอยออกทางพุ้นแหละ มันเข้ามาใหม่ ผมบ่เห็นเนาะครับ ตอนมันออก เนี่ย เข้ามาอีกแล้ว บนหนึ่ง เขาหอมต้น หอมต้นแล้ว สิเต้นบ่เต้นเบิ่งกันรอบนี้ โอ้ เหนียวตัวนี้ เหนียว เหนียวแท้ <coughs> เจ้านกต่อคู่อยู่ นกป่ากับคู่ คู่ด้วยกันอยู่ เอาสู้กันด้วย เทียเหยียบให้ แสดงว่าเขารอบที่สองเดี๋ยวนี้ <coughs> เขาอีกแล้วตัวเนี้ย เขาตัวนี้แล้ว อ๋อ เขาตั้งตัวผู้ตัวแม่แล้ว เขาเริ่มกันแล้ว เนี่ย ตัวนี้เขาตีตะไลเราไปอีกแล้ว <coughs> เอา ลุ้นมึงดู แต่เขาห่มต้นสองตัวแล้ว แต่ว่าตัวที่แรกเขาไปเหยียบแล้วนี่ คู่กันเหยียบแล้ว จะเหยียบบ่เหยียบบ่อยาก แต่ว่าตัวที่สองเขาไปอีกครับ เขาไปจับอยู่ปลายนี่ มิดที่เป็นตัวเมียมันแหละ เห็นแป๊บๆ อยู่หั่นน่ะ คือบ่คู่ต่อบัดนี้ เอา คันบ่ออกก็มีสิทธิ์ลุ้นละ เขารอบสองเนี่ย <coughs> ว่าสิบ่ออกมาดอกครับ มันลมคักโพด ช่วงบ่ายๆ บ่าย 2 ออกไปก็น่าว่ะ ออกมา มาใส่ตัวนี้แล้วเนี่ย เนี่ย บ่ทันเหยียบอยู่ เสียงนกต่อ เรียกต่ออีกอยู่ ตีตะไลพี่แล้ว ตีไล่ไปตัวหนึ่งแล้ว อีกสองตัวอยู่นำกันอยู่น่ะ คือบ่สู้นกต่อบัดนี้ ผมใส่ตัวนั้นครับ ตัวนั้นดำๆ ประมาณจัก 100 กว่าเมตรนี่แหละ ผมนั่งเบิ่งอยู่ในเถียงนานี่แหละ เนี่ย เถียงนาผมใส่ เถียงนาผมนั่งอยู่นี่ครับ ผมนั่งอยู่นี่ เขาไปที่แรกคู่นกต่ออยู่ดิ ตั้งตัวตั้งคู่อยู่ บัดนี้มันเงียบไป นกป่าเงียบไป เอาเขาอีกแล้วครับ เขาอีกตัวนึงแล้ว เอา จับวะ จับปั๊บ เอา เขาไปไหนเหรอ สิว่าเหยียบจักตัวอยู่ตีนกอะ เขาสามตัว เขาหาเจ้าน้อยภูธรครับ น่าสิเหยียบจักตัวอยู่นะ เขาสองสามตัวไปเนี่ย แต่ว่าตัวหนึ่งออกทีแล้ว ถ้ามันเหยียบกันเป็นตัวที่แรก มันออกไปแล้วมันเข้าไม่ ต่อคู่เลยหยุดดอก <coughs> ตัวที่สองไปจับอยู่ปลาย ตัวที่สามเขาไปอยู่เทิงๆ มันเนี่ย คันบ่เหยียบ ตัวเทิงๆ มันตกลงมาตีกัน ตัวแรกว่าเป็นตาเลี้ยง แต่ตัวสองตัวเขาที่สามเนี่ย ตัวตาเลี้ยงตัวนี้ โดดเข้าไปแล้ว โอ้ โดดไปข้างพี่แล้ว โดดไปทางนกต่อแล้ว เฮ้ย สิบ่เหยียบให้ตัวอีเทียเนี่ย ต้นไม้ต้นน้อยนี่มันอยู่กลางไฮ่นาพอดี มีไฮ่นาอยู่สี่ห้าไฮ่ ป่าอ้อยอ้อมครับ อ้อมไว้ เดี๋ยวเอานกไม้มาฝึกครับ นกหม่องใดมันก็ลงมากินเขานี่แหละเนี่ย แม่นเขาว่าเขานกไม้มาฝึกก็สิเป็นง่ายอยู่ นกฝึกครับ เงียบไปแล้วเด้ล่ะ แต่ว่าคันติดแล้วดิ้น ดิ้น เห็นมันดิ้นปั๊บ นกสองตัวคือบ่บินออก มันเป็นนางเฝ้า เหยียบไปนอนเนาะ คือมิดเนาะ อ๋อตัวเมียออกแล้ว ตัวเมียออกมาข้างพี่แล้ว จับข้างพี่แล้วตัวเมียออกมาพี่แล้ว เหลือสองตัวครับยันตัวเขาที่หลังข้างบนตัวผู้ แต่ว่าตัวเขาก้อนนี่เงียบไม่เห็นแต่ว่าตัวที่สองเขาตึ้งๆพุ่น เห็นพอเหยียบกับรุ่นนะครับมันเขาของสี่กับพ่อรุ่นอยู่ บ่ลงเหยียบตัวนึงก็ลงตัวนึงละมีต้นไม้ต้นเดียวอยู่กลางๆให้หน้าต้นเดียวเนี่ย ต่อคือบ่ขันต่ออีกแต่เก่าขันมันเจ้านายผู้ท่านก็ติดแล้วบ่ขันต่อเด้ครับ มันสิเงียบเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เงียบแล้วล่ะ เขาสองตัวขันนกป่าเขาสองตัวไปมันสู้กันอยู่ มันก็ต้องตีกันครับบ่เหยียบตัวนึง ผมคิดว่ามันสิเรียบร้อยแล้วตัวนึงอยู่นั่นนี่ เดี๋ยวนั่งรอเบิ่งจักพักกันครับ ต่อตัวเดียว แต่บ่ได้ก็กลับครับแต่ว่ามีรุ่นอยู่นะเขาสองสามตัวมันต้องมีรุ่น นี่มันเหยียบตัวนึงแล้วตัวที่สองไปนั่งเฝ้าแต่เดี๋ยวนี้มันเงียบไปไหมครับ เดี๋ยวสักพักก็สิไปเบิ่งจะเข้ากัน เดี๋ยวขออนุญาตถ้ามันได้ก็ผมสิ ลงคลิปไปเบิ่งนะครับเนาะ ยังไปเบิ่งข้าวกัน